มาละมาละโอ้พอดีเลยสิบวิ
ไป เตรียมพร้อม จะได้เล่นหรือเปล่า
อีกเรื่องหนึ่ง
เออเล่นเนาะเล่นแบบคอยนานอ่ะแต่ได้เล่นหรือเปล่าไม่รู้เออเป็น feel นั้นเฮ้ยเริ่มแล้วเว้ย จริงๆอยู่ทางมุมนี้ไม่ค่อยดีเลยอะ โอเคกูปิดหน้าจออีเวนต์ต่างๆแล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ย อู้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  อู้อู้อู้อุ้ยสัตว์ไอ้สัตว์ชัดเค
เออ
ไอ้นัทช่วยด้วยนัทนัทสู้เขาเนาะกูกำลังช่วยมึงอยู่
อย่า
อุ้ยเหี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 ้ย กูยิงพ่อมันกูยิงพ่อมัน
บอดผมเอ้า
โอ้ย โอ้ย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 นัทกระสุนน้อยเกินไปน้องไม่พอกระสุนน่ะ
ไม่ผมโหลดสินั่นไม่ต้องสามร้อยเลยนะ
เออ เหลือร้อยแปดสิบห้าแล้วอะ
เชียร์แล้วแล้วกูบอดตก
พ่อมันพ่อมันพ่อมันไอ้เหี้ย
แล้วบอดผมตกโอ้เชียร์
นัดนัดกูช่วยอยู่
เออ
เออ ไอ้เหี้ยเล่นน้อยคอยนานอีกแล้ว
บัง
คือมันต้องมีหุ่นทั้งสองคนเว้ย
สู้ๆพี่
ไอสัตว์
แตกแล้ว
กูยังยิงไม่โดนพ่อมันเลยเนี่ยเอาไอ้เหี้ยหุ่นกูพังแล้ว
จริงปะเนี่ย
จริง โอ้โห อุ้ยเหี้ย โดนขวิดทีเดียวตายห่าเลย
แบบระเบิดไปเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆกูก็หล่นจากหุ่นลงมาเลยหรือกูไปกดโดนคิวตัวคิววะ